สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายเทพลังงานในกระบวนการความร้อนนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เจ้าพลังงานเนี่ยครับมัน ถ่ายเทนะครับได้เนื่องจากระบบนะครับสองระบบเนี่ยที่มีอุณหภูมิต่างกันนะครับ วิธีการถ่ายเทแบบหนึ่งก็คือการนำความร้อนนั่นเองนะครับหรือ thermal conduction นะครับเกิดจากการชนกันระหว่างโมเลกุลหรืออนุภาคเนี่ยแหละนะครับ อนุภาคเนี่ยครับจะมีพลังงานโดยเฉลี่ยสูงขึ้นนะครับเมื่อมีอุณหภูมิสูงขึ้น หากมีความแตกต่างของอุณหภูมินะครับการชนกันระหว่างอนุภาคเนี่ยจะถ่ายเทพลังงานจากอนุภาคที่มีพลังงานสูงนะครับสู่อนุภาคที่มีพลังงานต่ำกว่าดังนั้นพลังงานนะครับจะส่งผ่านจากที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่านะครับไปยังที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าตามรูปเนี่ยครับด้านซ้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นของร้อนแล้วกันนะครับด้านขวาก็เป็นของเย็นนะครับอุณหภูมิด้านซ้ายสูงกว่าด้านขวาพลังงานความร้อนก็ถ่ายเทไปแบบนี้ครับ ถ้าจะอธิบายคร่าวๆนะครับก็มองซะว่า ในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงครับเจ้าอนุภาคก็จะมีการสั่นนะครับสั่นด้วยแอมพลิจูดที่สูงนะครับทีนี้ ไอ้เจ้าอนุภาคในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเนี่ยก็สั่นด้วยแอมพลิจูดที่ต่ำกว่า พอมันชนกันเนี่ยครับมันชนกันมันก็ส่งส่งต่อโมเมนตัมนะครับทำให้ไอ้เจ้าแอมพลิจูดของอนุภาคนะครับที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเนี่ยมันสูงขึ้น ก็เป็นการนำความร้อนแบบนี้ครับก็คือชนกันไปชนกันมานะครับอันไหนพลังงานมากกว่าแอมพลิจูดสูงกว่าก็ไปชนตัวที่มีแอมพลิจูดการสั่นต่ำกว่านะครับและทำให้มีพลังงานสูงขึ้น เท่านั้นเองครับ อ่ะที่มาดูทีนี้มาดูกันต่อครับแล้วเราจะหาได้ไหมครับว่าเจ้าอัตราการนำความร้อนเนี่ยเป็นอย่างไร เราจะพบนะครับว่ามันขึ้นกับสมบัติของสสารนะครับอย่างเช่น โลหะนะครับเป็นตัวนำความร้อนที่ดีเพราะมีจำนวนอิเล็กตรอนมากนะครับสำหรับส่งผ่านพลังงานนะครับ ก๊าซนะครับนำความร้อนได้ไม่ดีก็เพราะว่าระยะห่างของอนุภาคนั้นมากนะครับมันสั่นกันไปสั่นกันมาไม่ค่อยจะส่งผลถึงกันหรอกครับ ทีนี้เราจะมาดูกันต่อครับเราอยากจะรู้ว่า ตอนนี้อัตราการส่งผ่านพลังงานนะครับมันเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วมันขึ้นกับอะไรบ้างนะครับเรามาดูกัน เราจะใช้ความเข้าใจของเรานะครับก็คือการนำความร้อนนะครับเกิดขึ้นได้นะครับก็เมื่อตัวกลางของเราเนี่ยมีอุณหภูมิไม่สม่ำเสมอนะครับเพราะถ้าอุณหภูมิมันเท่ากันตลอดทั้งตัวกลางเนี่ย ปริมาณความร้อนก็จะไม่ถูกส่งผ่านไปนะครับเพราะมันจะต้องมีอุณหภูมิที่สูงกว่าและก็ที่ต่ำกว่านะครับเพื่อให้เจ้าพลังงานความร้อนมันได้ผ่านไปได้ เราก็นิยามตามนี้ครับอัตราการส่งผ่านพลังงานโดยการนำความร้อนนะครับก็เท่ากับพลังงานที่ส่งผ่านไปนะครับหารด้วยเวลานะครับ ทีนี้มันก็ควรจะแปรผันตามอะไรกันบ้างมาดูกัน พื้นที่ครับจากรูปนะครับ ถ้าด้านล่างนะครับร้อนกว่าด้านบนเย็นกว่านะครับหรือด้านล่างมีอุณหภูมิมากกว่านะครับด้านบนมีอุณหภูมิน้อยกว่าพลังงานความร้อนก็ถูกส่งผ่านขึ้นด้านบนถ้าพื้นที่มากครับ มันก็พลังงานที่ส่งผ่านไปก็ควรจะมากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเอาเจ้าอัตราตัวเนี้ยก็ควรจะแปรผันตามพื้นที่ ทีนี้ครับเราบอกว่าอุณหภูมิต้องไม่สม่ำเสมอนะครับเราก็เขียนแบบนี้แล้วกันนะครับเอาอุณหภูมิที่ตำแหน่งหนึ่งนะครับลบด้วยอุณหภูมิที่ตำแหน่งหนึ่งนะครับอ๋อเอาใหม่นะครับเอาอุณหภูมิที่ตำแหน่งด้านบนเนี่ยครับลบด้วยตำแหน่งด้านล่างนะครับ ทีนี้ แล้วเราก็หารด้วยเจ้าเดลต้าตัวนี้เนะหาเหมือนกับอนุพันธ์นะครับของอุณหภูมิเทียบกับตำแหน่ง เราคิดว่าถ้าค่าตรงนี้ครับมันเยอะนะครับเจ้าพลังงานความร้อนก็น่าถูกส่งผ่านได้เยอะนะครับเพราะผลต่างของอุณหภูมิเยอะ เราก็เขียนมาได้แบบนี้ครับแต่ทีนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งครับก็คือ เจ้าความร้อนนะครับส่งจากที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปยังที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าถ้าเราเขียนแบบนี้ครับไอ้เจ้า T ตัวเนี้ยมันจะน้อยกว่าตัวนี้นะครับซึ่งมันจะให้ค่าติดลบออกมาเราเลยใส่ลบอีกทีนะครับเพื่อให้เจ้า P ตัวนี้เป็นค่าบวกนะครับ ความสัมพันธ์เนี้ยครับจะใช้ได้ดีมากเลยครับในกรณีที่เจ้า delta x ตรงนี้ครับเข้าสู่ศูนย์นะครับเจ้า เทอมนี้ก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของอนุพันธ์ได้นะครับเราก็เขียนเป็นว่าเจ้าอัตราการส่งผ่านความร้อนนะครับหรือปริมาณความพลังงานความร้อนต่อเวลาเนี่ยแปรผันตามนะครับลบของพื้นที่แล้วก็อนุพันธ์ของเจ้าอุณหภูมิเทียบกับเจ้าระยะทางนี่เอง ทีนี้ครับเราก็สามารถเปลี่ยนเจ้าเครื่องหมายแปรผันตามนะครับเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับแล้วก็เติมค่าคงที่เข้าไป ค่าคงที่ตรงนี้ครับก็จะต้องมีหน่วยนะครับหน่วยที่ใส่เข้าไปเพื่อให้ ปริมาณทางด้านขวานะครับมีหน่วยเหมือนปริมาณทางด้านซ้ายนะครับค่าคงที่ตัวนี้ก็คือค่าสัมประสิทธิ์การนำความร้อนนั่นเองครับ เรื่องหน่วยเราไปดูเองนะครับเจ้า P เนี่ยก็เป็นจูลต่อวินาทีนะครับ A ก็เป็นตารางเมตรนะครับอุณหภูมิก็เป็นเคลวินนะครับหารด้วยเมตร K ก็ไปดูเองครับว่าหน่วยอะไรนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ก็มาทบทวนอีกทีนึงครับเราได้มาแล้วครับว่าอัตราการส่งผ่านพลังงานความร้อนนะครับ มันจะเท่ากับลบนะครับค่า K ตรงนี้ก็คือสัมประสิทธิ์การนำความร้อนนะครับ A คือพื้นที่นะครับที่ใช้ในการส่งผ่านส่วนเจ้า อนุพันธ์นะครับตัวนี้ก็คืออุณหภูมินะครับเทียบกับเจ้าระยะทางนะครับถ้ามันลดเยอะก็ส่งผ่านได้เร็วนะครับถ้ามันลดน้อยก็ส่งผ่านได้น้อยนะครับถ้ามันเท่ากันก็ไม่ส่งผ่านนะครับ A เยอะก็ส่งผ่านได้ดีครับ A น้อยก็ส่งผ่านได้น้อยค่า K เนี่ยครับก็จะขึ้นกับชนิดนะครับชนิดของเจ้า ตัวนำของเราครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ K เยอะก็แปลว่าตัวนำที่ดีนะครับ K น้อยก็เป็นตัวนำที่แย่นะครับ เจ้า คำนิยามก็ตามเนี่ยครับที่อ่านตามนี้เลยครับ อย่างที่บอกนะครับสัมประสิทธิ์การนำความร้อนมากนะครับก็เป็นตัวนำที่ดีนะครับสัมประสิทธิ์การนำความร้อนน้อยนะครับก็เป็นฉนวนไปนะครับ A พื้นที่นะครับอันนี้คือเป็นอัตราการเปลี่ยนอุณหภูมิเทียบกับระยะนะครับ K ก็สัมประสิทธิ์การนำความร้อนนั่นเอง อ่ะเรามาลองดูตัวอย่างกันนะครับ สมมุตินะครับว่า ไอ้เจ้ารูปเนี่ยครับไอ้เจ้ารูปก้อนทางด้าน ซ้ายนะครับก็เป็นแหล่งความร้อน ที เอช แล้วกันนะครับใหญ่มากเลยครับก็คือเสียพลังงานเท่าไหร่ก็ยังคงเป็น ที เอช เหมือนเดิมนะครับอุณหภูมิเท่าเดิม ด้านขวานะครับก็เป็นถือว่าเป็นแหล่งความร้อนที่อุณหภูมิต่ำครับต่ำกว่าไม่ว่าจะได้พลังงานเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิยังคงเป็น ที ซี เหมือนเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือไอ้เจ้าแท่งเนี่ยครับซึ่งเป็นตัวนำพื้นที่ A เนี่ยครับมันก็จะทำหน้าที่เป็นตัวนำความร้อนนะครับจากด้านซ้ายไปสู่ด้านขวาตลอดเวลานะครับ สมมุติว่าเราปล่อยให้ความร้อนมันถ่ายเทไปเรื่อยๆครับสุดท้ายเราจะพบว่า อุณหภูมินะครับทุกๆตำแหน่งนะครับ จะไม่ขึ้นกับเวลาครับก็จะคงที่แต่ขึ้นกับตำแหน่งได้นะครับ เราก็จะได้ว่า อัตราการนำความร้อนเนี่ยก็จะคงที่แหละเพราะถ้าพิจารณาตำแหน่งนี้แล้วกันนะครับ พลังงานความร้อนที่เข้าและออกเท่ากันนะครับอุณหภูมิตรงนี้ก็ไม่เปลี่ยนนะครับดังนั้นถ้าอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแสดงว่า ปริมาณความร้อนนะครับหรือพลังงานความร้อนที่เข้าออกเนี่ยณตำแหน่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเท่ากันนะครับเข้าเท่ากับออก ทีนี้นะครับหากเจ้าค่า K นะครับก็คือสัมประสิทธิ์การนำความร้อนเนี่ยไม่ขึ้นกับอุณหภูมินะครับอนุพันธ์ของอุณหภูมินะครับเทียบกับระยะก็จะคงที่นะครับและเท่ากันณทุกๆตำแหน่งนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะให้เจ้าอัตราการส่งผ่านพลังงานความร้อนเนี่ยเท่ากันตลอดทั้งเส้นเนี่ยครับเจ้าอนุพันธ์ของอุณหภูมินะครับเทียบกับระยะเนี่ยก็จะคงที่และเท่ากันสุดท้ายนะครับเราก็แปลงไอ้เจ้าสูตรเนี่ยเป็นสูตรนี้ได้เลยครับนั่นก็คือ อัตราการส่งผ่านปริมาณพลังงานความร้อนนะครับเท่ากับลบค่าคงที่ K ตัวนี้ครับขึ้นอยู่กับชนิดของตัวนำนะครับคูณพื้นที่ A ครับพื้นที่หน้าตัดของเจ้าตัวนำตรงนี้นะครับแล้วก็คูณอยู่กับเจ้าอุณหภูมิที่ปลายด้านเนี่ยครับลบอุณหภูมิที่ปลายด้านหนึ่งแล้วหารด้วยระยะห่างเลยครับซึ่งมันจะเท่ากับอนุพันธ์ของอุณหภูมิเทียบกับตำแหน่งทุกทุกที่นะครับบนแท่งตัวนำนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาลองดูโจทย์กันนะครับเราจะประยุกต์ใช้ไอ้เจ้า อัตราการส่งผ่านพลังงานความร้อนนะครับที่เราได้จากหน้าที่แล้วนี่แหละ สมมุตินะครับว่าแผ่นนำความร้อนสองแผ่นนะครับแผ่นที่หนึ่งนะครับหนา แอล หนึ่ง ตรงนี้แผ่นที่สองหนา แอล สอง นะครับแต่ละแผ่นเนี่ยมีค่าสัมประสิทธิ์การนำความร้อนนะครับ เค หนึ่ง เค สอง ไม่เหมือนกันนะครับถูกวางติดกันนะครับให้มีสัมผัสทางความร้อนเกิดขึ้น หากอุณหภูมินะครับที่ผิวด้านนอกนะครับของแต่ละแผ่นคือแผ่นด้านเนี้ยครับเจ้า เค หนึ่ง ผิวด้านนอกอุณหภูมิ ที เอช นะครับอาจจะเรียกว่ามันไปสัมผัสกับแหล่งความร้อนมหาศาล ที เอช สักที่หนึ่งครับอีกแผ่นด้านหนึ่งนะครับก็สัมผัสอยู่กับแหล่งความร้อนที่อุณหภูมิต่ำกว่านะครับ ที ซี จากรูปนะครับเราจะให้ ที เอช มากกว่า ที ซี แล้วกัน จงหาอุณหภูมิที่รอยต่อตรงนี้ครับระหว่างสองแผ่นครับอุณหภูมิ T ตรงนี้นะครับและหาอัตราการส่งผ่านพลังงานนะครับจากการนำความร้อนผ่านพื้นที่หน้าตัด A ใหญ่ๆตัวนี้ครับ และพิจารณากรณีที่การส่งผ่านนี้นะครับไม่ขึ้นกับเวลาแต่ต่อไปแล้วนะครับส่งผ่านด้วยอัตราที่คงที่นั่นเอง เราก็เริ่มเขียนเลยครับว่าแผ่นที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะส่งผ่านด้วยอัตรา พี หนึ่ง นะครับเท่ากับลบ เค หนึ่ง A นะครับพื้นที่แล้วก็คูณอยู่กับไอ้เจ้าอุณหภูมิที่ต่างกันนะครับระหว่างผิวทั้งสองของแผ่นที่หนึ่งในที่นี้ก็เป็น ที เอช นะครับลบ T หารด้วย แอล หนึ่ง นะครับระยะของ แอล หนึ่ง แผ่นที่สองครับก็เช่นเดียวกับแผ่นที่หนึ่งนะครับก็หาได้จากปริมาณที่เกี่ยวข้องกับแผ่นที่สองนะครับนั่นก็คือ พี สอง นะครับอัตราเนี่ยเท่ากับลบ เค สอง นะครับสัมประสิทธิ์ของ K ของเจ้าแผ่นที่สองคูณกับ A นะครับของแผ่นที่สองซึ่งก็เท่ากับแผ่นที่หนึ่งเนอะแล้วก็คูณกับอุณหภูมิที่ต่างกันนะครับในที่นี้ก็จะเป็น T นะครับที่รอยต่อตรงนี้ลบ ที ซี ที่อีกด้านหนึ่งนะครับและหารด้วย แอล สอง ครับนั่นคือความหนาของแผ่นที่สอง ทีนี้ครับการส่งผ่านเนี่ยไม่ขึ้นกับเวลาแสดงว่า แผ่นที่หนึ่งนะครับผ่านมาเท่าไหร่ต้องส่งผ่านให้แผ่นที่สองทั้งหมดนะครับ แผ่นที่หนึ่งรับมาเท่าไหร่จากไอ้เจ้าแหล่งความร้อน ที เอช นะครับก็ส่งผ่านให้แผ่นที่สองเท่านั้นและแผ่นที่สองก็ส่งต่อให้เจ้าแหล่งความร้อน ที ซี เราก็ได้ว่าเราจับ พี หนึ่ง กับ พี สอง มาเท่ากันนะครับแล้วก็จับด้าน ขวาของแต่ละสมการเนี่ยมาเท่ากันได้ตามนี้เราแก้สมการเนี่ยครับหาเจ้า T ออกมานะครับเราได้ว่า T มีความสัมพันธ์ตามเนี่ยครับแล้วก็เจ้า อัตราการส่งผ่านนะครับก็เขียนได้เป็น A นะครับพื้นที่หน้าตัดคูณกับอุณหภูมิที่ต่างกันเลยนะครับที่ปลายเลยนะครับ ที เอช ลบ ที ซี ตรงนี้หารด้วยเจ้า แอล หนึ่ง นะครับ หารด้วย เค หนึ่ง แล้วบวกกับ แอล สอง หารด้วย เค สอง ตามเนี่ยครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับสมมุตินะครับว่าเจ้า เค หนึ่ง นะครับมันดีมากๆเลยนะครับมันส่งผ่านได้ดีมากๆก็อาจจะให้เข้าสู่ infinity เลยก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วมันก็เท่านั้นนะครับเทอมนี้กลายเป็นศูนย์ไปอัตราการส่งผ่านพลังงาน ตรงเนี้ยครับขึ้นอยู่กับ เค สอง เต็มที่เลยครับก็คือ สองแผ่นเนี้ยครับถ้าแผ่นหนึ่งมันเลวมากๆนะครับมันส่งผ่านพลังงานได้แย่มากๆอีกแผ่นหนึ่งครับต่อให้ส่งผ่านพลังงานให้ดีอย่างไรก็ตามนะครับการส่งผ่านโดยรวมก็ไม่ดีอยู่ดีครับเพราะมันไปติดที่เจ้าตัวแผ่นที่ส่งผ่านพลังงานได้แย่นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราสามารถเอาเจ้าแผ่นพวกนี้ครับหลายๆแผ่นเนี่ยมาวางติดติดกันได้นะครับแล้วเราอยากจะหาเจ้าอัตราการส่งผ่านพลังงานรวมทั้งหมดครับจนถึงสุดท้าย นะครับก็พิจารณารูปนี้ก็ได้ครับตัวนำนะครับประกอบขึ้นเป็นวัตถุนะครับเป็นชั้นๆนะครับหลายๆชั้นเลยนะครับมี n ชั้นแต่ละชั้นนะครับมีชิดต่างกันก็คือมีค่า k ไม่เหมือนกันเนี่ยครับ ในกรณีที่อุณหภูมิที่ผิวนะครับคงที่ไม่ขึ้นกับเวลาครับก็คือเจ้าแผ่นแรกเนี่ย ต่อกับเจ้าแหล่งความร้อนนะครับ ที เอช เจ้าแผ่นสุดท้ายเนี่ยก็ต่อกับแหล่งความร้อน ที ซี อัตราเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างไรอัตราก็จะเป็นไปตามสูตรนี้เลยครับด้านล่างเนี่ยครับ อัตราการส่งผ่านครับเท่ากับพื้นที่ผิวนะครับ A ตรงเนี้ยครับคูณอยู่กับผลต่างของอุณหภูมิตั้งแต่ตอนต้นกับตอนปลายเลยนะครับแล้วก็ซัมความหนาหารด้วยค่า K ทั้งหมด อย่างที่บอกครับถ้ามีแผ่นใดแผ่นหนึ่งนะครับมันแย่มากๆนะครับมันก็จะทำให้กระบวนการส่งผ่านพวกนี้ครับแย่หมดเลยนะครับ อ่ะจบเรื่องการนำความร้อนไปแล้วนะครับเราก็มาต่อกันที่การพาความร้อนนะครับ การพาความร้อนนะครับเกิดจากการเคลื่อนที่ของตัวนำครับ พิจารณาการต้มน้ำแล้วกันนะครับเรามีภาชนะมีน้ำนะครับแล้วก็มีเจ้าแหล่งความร้อนนะครับแล้วก็ต้มน้ำ น้ำนะครับได้รับพลังงานจากการนำความร้อนที่พื้นภาชนะตรงนี้ครับ น้ำส่วนนี้ครับมันขยายตัวออกนะครับแล้วมันก็ลอยขึ้นขณะที่มันลอยขึ้นครับมันเปลี่ยนตำแหน่งนั่นเป็นที่มาของการพาความร้อนนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ความหนาแน่นของมันน้อยลงนะครับเพราะมันขยายตัวเพราะอุณหภูมิที่มากขึ้นนะครับมันลอยตัวขึ้นน้ำในส่วนบนนะครับที่มีอุณหภูมิน้อยกว่าเนี่ยก็จะจมลงนะครับจมลงปุ๊บมันก็ได้รับพลังงานครับขยายตัวแล้วก็ลอยขึ้นครับเกิดเป็นการไหลวนนะครับเกิดเป็นการไหลวนขณะที่เรากำลังต้มถูกต้มอยู่เนี่ยครับ เพราะการไหลวนนี่เองครับทำให้การต้มน้ำเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับมากกว่าการที่มันไม่ไหลวนนะครับเพราะมันพาความร้อนไปด้วยค่ะที่มันนำความร้อนไปด้วยครับก็เลยต้มได้เร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นกว่าที่มันจะไม่เคลื่อนที่แบบนี้นะครับนี่คือตัวอย่างการพาความร้อนนะครับเจ้าตัวนำเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้วย ต่อมานะครับรูปแบบสุดท้ายที่เราสนใจนะครับสำหรับการถ่ายเทพลังงานในกระบวนการความร้อนนะครับนั่นก็คือการแผ่รังสีนะครับหรือ radiation นะครับ ไอ้เจ้ารังสีที่ว่านะครับก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับจากการสั่นไปสั่นมาของโมเลกุลนั่นเองนะครับอัตราการแผ่รังสีเนี่ยก็จะเป็นไปตามนะครับกฎของสเตฟานนั่นเองนะครับ เจ้า P ตัวนี้นะครับก็คือกำลังนะครับพลังงานต่อเวลา มันก็จะขึ้นกับพื้นที่ผิวของวัตถุนะครับวัตถุไหนมีพื้นที่ผิวเยอะนะครับก็จะแผ่เยอะวัตถุไหนพื้นที่ผิวน้อยก็แผ่น้อยนะครับ ทีนี้ เจ้า E ตัวนี้นะครับมันคือสัมประสิทธิ์ของการแผ่รังสีความร้อนนะครับ emissivity เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ T ตัวนี้คืออุณหภูมิครับในหน่วยเคลวินเท่านั้นนะครับยกกำลังสี่ด้วยเราใช้หน่วยอื่นไม่ได้นะครับก็จะผิดทันที ซิกมาตัวนี้ครับคือค่าคงที่ของสเตฟานนะครับใช้กับทุกวัตถุนะครับค่าก็เป็นไปตามเนี่ยครับหน่วยก็เป็นไปตามนี้นะครับเพื่อให้เจ้าปริมาณทางซ้ายและทางขวานะครับมันมีหน่วยเดียวกันเจ้า E ตัวนี้ไม่มีหน่วยนะครับ จากรูปนะครับตัวอย่างก็คือไฟของเราเนี่ยที่เรารู้สึกร้อนนะครับเพราะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับที่มันส่งผ่านจากเจ้าเปลวไฟเนี่ยเข้าถึงเรานะครับโดยอากาศของเรานะครับไม่จำเป็น ต้อง พาไปไหนเลยครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าอากาศเนี่ยเป็นตัวนำความร้อนที่แย่มากครับ ดังนั้นไอ้สิ่งที่เราได้รับจากเปลวไฟนะครับก็อยู่ในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองครับ อ่ะมาดูกันต่อครับว่าเจ้า E คืออะไรนะครับ E ตัวนี้ครับสัมประสิทธิ์การแผ่รังสีความร้อนนะครับหรือดูดกลืนด้วยนะครับคือสัดส่วน รังสีที่ถูกซึมซับนะครับต่อรังสีที่เข้ามานะครับ ก็คือ ถ้ารังสีเข้ามาเท่าไหร่นะครับ แล้วมันสะท้อนไปเยอะครับ สะท้อนไปเยอะก็แปลว่าเจ้า E ตัวนี้ไม่ดีนะครับก็มาดูกัน วัตถุที่มีสัมประสิทธิ์การแผ่รังสีต่ำนะครับ ก็คือสะท้อนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ดีครับ ไม่ดูดกลืนครับ ดูดซับได้ไม่ดีครับ วัตถุที่มีสัมประสิทธิ์การแผ่รังสีสูงเนี่ย สะท้อนได้ไม่ดีครับ ดูดซับแล้วก็แผ่ได้ดีครับ คือดูดเข้ามาแล้วค่อยแผ่ออกนะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือ glass เนี่ยครับ เจ้ากระจกนะครับแบบ low E เนี่ยนะครับ ตัวมันเนี่ย low E หมายความว่าสัมประสิทธิ์การแผ่รังสีนะครับ หรือดูดกลืนเนี่ยมันแย่ครับ คือมันสะท้อนได้ดีนะครับ ไอ้ที่ glass ตัวนี้มันสะท้อนได้ดี มันสะท้อนในย่านรังสีอินฟราเรดนะครับ เพราะทำไมเราถึงชอบรังสีการสะท้อนรังสีอินฟราเรด เพราะอินฟราเรดมันทำให้เรารู้สึกร้อนนะครับ เราไม่ต้องการ ในฤดูร้อนนะครับ วัสดุเนี่ยก็จะสะท้อนรังสีอินฟราเรดนะครับ ไม่ให้เข้ามาในพื้นที่อาศัยนะครับ เจ้าในส่วนที่อาศัยเนี่ยเราก็จะรู้สึกเออไม่ร้อนมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้รับรังสีเจ้าอินฟราเรดจากด้านนอก ในฤดูหนาวนะครับ ไอ้พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยก็จะอุ่นกว่าด้านนอกนะครับ เจ้าเจ้ากระจกตัวเนี้ยมันก็จะสะท้อนเจ้ารังสีอินฟราเรดจากด้านในครับ ไม่ให้ไม่ให้ออกไปนะครับ เราก็จะรู้สึกอุ่นนะครับ ดังนั้นเจ้า low E glass นะครับ กระจก low E เนี่ยก็จะดีทีเดียวครับ ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับบ้านและที่อยู่อาศัยนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันต่อครับ แล้ววัตถุที่มี E เท่ากับหนึ่งครับ มันคืออะไร E เท่ากับหนึ่งหมายความว่าสะท้อนไม่ได้เลยครับ ไม่สะท้อนอะไรทั้งสิ้นนะครับ รับดูดซับเข้ามาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็แผ่ของตัวเองออกไป แบบนี้ครับเราเรียกว่า black body ทำไมเรียกว่า black body อะครับ ก็เพราะว่าเราลองจินตนาการนะครับ วัตถุดำ วัตถุดำก็คือไม่สะท้อนแสงสีอะไรเลยครับ ไม่กระเจิงอะไรทั้งสิ้นด้วยครับ ก็เหมือนเจ้าตัวเนี้ยครับ ก็คือดูดอย่างเดียวครับ ดูดอย่างเดียวแล้วก็แผ่ทีหลังนะครับ เท่านั้นเอง มันก็เลยทำตัวเหมือนกับเป็นวัตถุสีดำนะครับ ในความรู้สึกของเรา ทั้งที่จริงๆนะครับว่าวัตถุที่มี E เท่ากับหนึ่งเนี่ย มันดูดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแสงที่เราตาเรามองเห็นนะครับ มองไม่เห็นหรือว่าไงก็ตามนะครับ มันเอาเรียบครับ จนมีอะไรมี E มีค่าเป็นหนึ่งแล้วกันนะครับ สมมุตินะครับว่าถ้าเรามีอุณหภูมินะครับ วัตถุมีอุณหภูมิ T และสิ่งแวดล้อมนะครับ มีอุณหภูมิ ที ศูนย์ ทีนี้ครับ ไอ้เจ้าวัตถุอุณหภูมิ T เนี่ย มันก็แผ่รังสีนะครับออกมา และเจ้าสิ่งแวดล้อมอุณหภูมิ ที ศูนย์ เนี่ยมันก็แผ่รังสีออกมาเหมือนกัน ทีนี้เราอยากรู้ครับว่าแล้วสุดท้ายเนี่ย ใครได้ใครเสียครับ สิ่งแวดล้อมที่ว่านะครับ ผมกำลังหมายถึงอากาศที่อยู่รอบๆตัววัตถุนั้นนะครับ เราเลยใช้ A เดียวกันนะครับ ทีนี้อัตราการสูญเสียหรือได้รับนะครับ ก็เอามาลบกันเลยครับ รวมแล้วอัตราตรงเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าใครมีอุณหภูมิสูงกว่าใครนะครับ อย่างเช่น ถ้าวัตถุคือมนุษย์นะครับ อุณหภูมิ T ตรงนี้ก็ สามสิบเจ็ด องศาเท่ากันนะครับ สิ่งแวดล้อมอุณหภูมิ สามสิบ องศา ถ้าแบบนี้เนี่ยตัวมนุษย์เนี่ยครับก็จะค่อยๆแผ่รังสีนะครับ ให้กับสิ่งแวดล้อมให้กับอากาศที่อยู่รอบๆนะครับ ว่าเป็นไปตามสูตรนี้ แต่ถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอุณหภูมิสูงกว่าร่างกายมนุษย์แล้วกันนะครับสัก สี่สิบห้า องศา มนุษย์ก็จะได้รับนะครับได้รับรังสีจากสิ่งแวดล้อมครับเราคงรู้สึกไม่ดีทีเดียวครับรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวครับอยู่ไม่ได้นะครับ อ่ะก็เป็นไปตามนี้ครับหากไม่มีผลต่างของอุณหภูมิตรงนี้นะครับ การถ่ายเทแบบรังสีก็ไม่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นกระบวนการนี้ครับจึงเป็นกระบวนการทางความร้อนนะครับเพราะมันขึ้นอยู่กับผลต่างของอุณหภูมินั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ